สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
เพอร์ซุสวีรบุรุษแห่งกรีกผู้สังหารเมดูซ่า เพอร์ซุสวีรบุรุษแห่งกรีกที่แสนโด่งดังและเป็นที่รู้จักกันไปทั่วอีกหนึ่งท่าน ที่แม้จะไม่ได้มีกำลังเหมือนดั่งเฮอร์คิวลิสแต่ก็เป็นลูกครึ่งเทพเจ้าไม่ต่างกันแต่พบว่ามีสิ่งหนึ่งที่แสนแปลกประหลาดก็คือเพอร์ซุสเป็นทวดของเฮอร์คิวลิสซึ่งมีผลทำให้เฮอร์คิวลิสมีพลังอำนาจอันมหัศจรรย์เนื่องโดยการมีเชื้อจอมเทพมาจากทางฝั่งบิดาและมารดาผู้คนมากมายจึงขนานนามเพอร์ซุสว่าเพอร์ซุสผู้สังหารเมดูซ่า ซึ่งเมดูซ่าถือเป็นอสูรร้ายที่น่าเกรงกลัวมาก และมีความสามารถในการสาปคนให้กลายเป็นหินได้ด้วยการสบตา ตำนานเล่าเรื่องของเพอร์ซุสไว้ว่าเพอร์ซุสเป็นพระโอรสของเทพซิอุส และมนุษย์ธรรมดาที่มีชื่อเรียกว่าดาเนียซึ่งที่มาของการรู้จักกันของเทพและคนธรรมดาคู่นี้เกิดมาจากตอนที่ท้าวอคริซิอัสผู้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองอากอสและเป็นพระราชบิดาของเจ้าหญิงดาเนีย ได้เข้ารับคำทำนายโดยนักบวชแห่งวิหารเดฟิว่า เจ้าจะต้องตายโดยบุตรชายแห่งธิดาเจ้า ซึ่งจากที่ได้ฟังคำทำนายเช่นนั้นท้าวอคริซิอัสก็เกิดความกลัวโดยตลอดว่า วันใดวันหนึ่งพระองค์อาจจะต้องตายตามที่เคยถูกทำนายไว้แน่ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงพยายามป้องกันไม่ให้เจ้าหญิงดาเนียได้แต่งงานกับใคร โดยการกักขังตัวเจ้าหญิงเอาไว้บนหอคอยสูงเพื่อเจ้าหญิงจะได้ไม่มีโอกาสไปสร้างความสัมพันธ์กับชายคนไหนจนเกิดเป็นลูกออกมาแต่พระองค์ก็ไม่สามารถฟื้นชะตาฟ้าลิขิตได้ เมื่อเทพซีอุส เกิดตกหลุมรักเจ้าหญิงดาเนียเข้าและลงมาร่วมภิรมย์สุขสมจนเจ้าหญิงตั้งครรภ์ในที่สุด และเจ้าหญิงก็ได้ให้กำเนิดเป็นพระโอรสออกมา เมื่อท้าวอะคิซิอัสทราบความดังนั้นก็สั่งให้จับเจ้าหญิงดาเนียและพระโอรสใส่หีบแล้วนำไปลอยทิ้งทะเลแต่บังเอิญที่หีบใบนี้ได้ขึ้นไปเกยตื้นที่เกาะเพอร์ซิฟัส ทำให้เจ้าหญิงและพระโอรสได้รับความช่วยเหลือจากดิทิส ผู้เป็นหัวหน้าชาวประมงแถบนั้นและเป็นพระเชษฐาแห่งกษัตริย์โพลิเดทิส ดิทิสตัดสินใจมอบตัวเจ้าหญิงและพระโอรสให้ท้าวโพลิเดทิสช่วยอุปถัมภ์จนในที่สุดพระโอรสก็เติบใหญ่ขึ้นเป็นหนุ่มรูปงามที่มีชื่อว่าเพอร์ซุส ตลอดเวลาท้าวโพลิเดทิสแอบหลงรักในตัวของเจ้าหญิงดาเนียมานานแสนนานแต่มีถูกเพอร์ซุสคอยขัดขวางเสมอ พระองค์ จึงคิดจะกำจัดเพอร์ซุสจึงรับสั่งให้เพอร์ซุสไปตัดหัวของเมดูซ่ามาให้จงได้ ซึ่งเพอร์ซุสก็ยินยอมทำตามคำสั่งแต่โดยดี เพอร์ซุสเดินทางออกไปทางทิศตะวันตกตามคำบอกเล่าของท้าวโพลิเดทิสที่บอกไว้ว่าปีศาจร้ายเมดูซ่าอยู่บริเวณริมสุดขอบโลกทางตะวันตกแต่เมื่อเพอร์ซุสเดินทางไปยังทิศตะวันตกไม่ทันไรก็พบว่ามีทะเลมาขวางกั้นแต่สวรรค์ก็ช่วยเหลือเพราะเทพซีอุสผู้เป็นบิดาได้สั่งให้เทพฮาเดสเทพีอาธีนาและ เทพเฮอร์เมสลงไปช่วยเหลือเพอร์ซุสในการทำภารกิจครั้งนี้ให้สำเร็จให้ได้ เทพเจ้าทั้งสามพระองค์จึงได้ประทานของวิเศษพระองค์แต่ละชิ้นให้แก่เพอร์ซุสดังต่อไปนี้เทพฮาเดสประทานหมวกนักรบที่ประดับด้วยขนนกเป็นภูสวยงาม เทพีอาเทนาประทานโล่ไว้เป็นเกราะกำบังและเทพเฮอร์เมสประทาน เกือกติดปีกไว้สำหรับเหาะเดินทาง จากนั้นเพอร์ซุสก็ได้ถามเทพเจ้าทั้งสามว่า ปีศาจเมดูซ่าอยู่ที่แห่งหนไหนซึ่งเทพีอาเทนาได้ตอบไปว่าพวกเราเหล่าทวยเทพไม่รู้หรอกว่าเมดูซ่าอยู่ที่ใดมีเพียงกลุ่มเทพี กาลาเอียนสามพี่น้องเท่านั้นที่รู้ว่าปีศาจตัวนี้อยู่ที่ไหนเพอร์ซุสจึงถามต่อไปว่าและเทพีสามพี่น้องกาลาเอียนอยู่ที่ไหน และได้รับคำตอบกลับมาว่าเจ้าจงใช้เกือกติดปีกที่ข้าให้ไปเหาะไปยังเกาะกลางทะเลและเจ้าจะพบกับพี่น้องเทพีการาเอียนเอง เทพเฮอร์เมสกล่าว ส่วนเทพฮาเดสก็กล่าวอวยพรสั้นๆว่าขอให้เจ้าทำภารกิจนี้สำเร็จเพอร์ซุสจึงกล่าวลาและกล่าวขอบคุณเทพเจ้าทั้งสามที่ช่วยเหลือจากนั้นเพอร์ซุสก็ได้ใช้เกือกติดปีกของเทพเฮอร์เมสบินมาจนมาพบกับเกาะที่อยู่ของเทพีการาเยสสามพี่น้อง เพอร์ซุสได้พบกับเทพีผู้แสนน่าสงสารที่ตาบอดเกือบทุกพระองค์และหลงเหลือเพียงดวงตาดวงเดียวที่ใช้ร่วมกันเท่านั้นเพอร์ซุสได้ขโมยดวงตาเทพีกาลาเอียสมา เพื่อหวังว่าที่จะหลอกถามถึงที่อยู่ของปีศาจเมดูซ่าทำให้เหล่าเทพีต้องยอมบอกทางเพื่อแลกกับการได้ดวงตาคืนมา เพอร์ซุสจึงสามารถเดินทางไปจนถึงเกาะอันเป็นที่อยู่ของเมดูซ่าได้สำเร็จ ที่เกาะแห่งนี้เต็มไปด้วยรูปปั้น แกะหินเหมือนรูปคนจริงที่อยู่ในท่าทางต่างๆซึ่งล้วนมองดูน่ากลัวและน่าสงสารเป็นอย่างมาก หินทุกก้อนล้วนเคยเป็นมนุษย์ที่มีลมหายใจทั้งสิ้นแต่ต้องมาถูกปีศาจเมดูซ่าสาปให้แข็งกลายเป็นหินเช่นนี้จากนั้นเพอร์ซุสก็ลอบเข้าไปยังปราสาทของเมดูซ่าแต่เพอร์ซุสก็ไม่กล้ามองตาเมดูซ่าตรงๆเพราะกลัวว่าจะถูกสาปกลายเป็นหินดังนั้นเขาจึงพยายามดูเงาที่สะท้อนมาจากโล่แทน เมื่อเขาพบเมดูซ่าเพอร์ซุสก็ได้เด็ดหัวมันมาจนได้และได้นำเอาหัวเมดูซ่าเหาะกลับมาเกาะเซริฟัส แต่บางตำนานก็กล่าวไว้ว่าหลังจากที่เพอร์ซุสตัดหัวเมดูซ่าไว้แล้วก็ได้พบกับม้ามีปีกที่มีชื่อว่าปิกาซัสโดยบังเอิญซึ่งสิ่งมหัศจรรย์นี้ล่องลอยออกมาจากคอของเมดูซ่านั่นเองซึ่งถือเป็นบุตรที่เมดูซ่าตั้งครรภ์เอาไว้ในครั้งที่มีความสัมพันธ์กับเทพโพไซดอนตั้งแต่ตอนที่เมดูซ่ายังเป็นนางพรายงดงามก่อนที่จะถูกสาปให้เป็นปีศาจร้ายอย่างเป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ระหว่างทางกลับ เพอร์ซุสถูกพายุพัดจนเข้ามาถึงอุทยานสวรรค์แห่งเทพเจ้าที่มีเทพแอสลาสคอยแบกสวรรค์เอาไว้ เพอร์ซุสหวังจะมาพักผ่อนหลังจากที่ความเหน็ดเหนื่อยกับการต่อสู้กับเมดูซ่า แต่เพอร์ซุสก็กลับถูกเทพแอสลาสขับไล่ ทำให้เพอร์ซุสเกิดความโมโหและชูศีรษะของเมดูซ่าให้เทพแอสลาสดู เมื่อเทพแอสลาสสลบ เมื่อเทพแอสลาสสบตากับหัวเมดูซ่าก็ถูกสาปกลายเป็นหินไป จนเป็นที่มาของภูเขาแอสลาสที่อยู่ทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกานั่นเอง เพอร์ซุสเดินทางต่อจนผ่านทะเลทรายซาฮาราและบังเอิญทำเลือดจากศีรษะของเมดูซ่าหยดไหลลงไปตามทาง ซึ่งเลือดหยดนั้นก็บังเกิดมาเป็นงูพิษที่อาศัยในทะเลทรายในเวลาต่อมา เพอร์ซุสเดินทางต่อไปจนถึงกรุงเอธิโอเปีย ซึ่งปกครองโดยท้าวเซฟฟิฟัส ที่นี่ทำให้เขาต้องตกใจกับเหตุการณ์ที่เห็นตรงหน้าอย่างมาก เมื่อมีสาวงามถูกตรึงเอาไว้กับโขดหิน โดยมีสัตว์ประหลาดจากท้องทะเลเข้ามารุมกิน ด้วยเหตุนี้เอง เพอร์ซุสจึงตัดสินใจฆ่าสัตว์ประหลาดเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือหญิงสาวผู้นั้นในภายหลัง เพอร์ซุสจึงได้ทราบความจริงว่าหญิงสาวผู้นี้ก็คือเจ้าหญิงอันโดเมดา ผู้เป็นพระธิดาแห่งท้าวเซฟิฟัส ท้าวเซฟิฟัสกล่าว ถึงสาเหตุที่ทำให้เจ้าหญิงต้องมาตกเป็นอาหารของปีศาจร้ายว่า เพราะพระมเหสีคาซิโอเปียเคยกล่าวดูหมิ่นเหล่านางพราย นิเรียนทั้งห้าสิบนาง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเทฟีอันฟิลิตี้ผู้เป็นราชินีแห่งเทพโพไซดอน เมื่อพระองค์พิโรธจึงได้ลงโทษโดยการส่งสัตว์ร้ายจากท้องทะเลขึ้นมาอาละวาดจับชาวบ้านกิน ทำให้จำเป็นต้องส่งสาวพรหมจรรย์มาสังเวยให้แก่มันในทุกปี และครั้งนี้ก็ถึงคราวของเจ้าหญิงอันโดเมดาคนนี้แล้วละท่าน ท้าวเซฟิฟัส พอพระทัยเป็นอย่างมากที่เพอร์ซุสได้ช่วยชีวิตของพระธิดาไว้จึงเต็มใจที่จะยกพระธิดาให้เป็นพระชายาเพอร์ซุสจึงได้อภิเษกกับเจ้าหญิงอันโดเมดาและพาเจ้าหญิงกลับบ้านเมืองของพระองค์ หลังจากที่กลับไปถึงเกาะ เซอริฟัส เพอร์ซุสตั้งใจจะนำเอาหัวของเมดูซ่าไปถวาย แต่เมื่อมาถึงกลับพบว่าพระมารดาของเพอร์ซุสเจ้าหญิงดาเนียนหนีมาอยู่ที่บ้านของดิทิช เนื่องจากถูกท้าวโพเดทิสลวนลาม โพซุสนึกแค้นเป็นอย่างมากจึงได้เข้าเฝ้าและมอบหัวเมดูซ่าให้แก่ท้าวโพเดทิส โดยเพอร์ซุสได้ชูหัวเมดูซ่าให้หันไปทางพระองค์ทำให้พระองค์เผลอสบตาเมดูซ่าเข้าอย่างจัง และกลายเป็นหินไปในที่สุด หลังจากนั้นเพอร์ซุสก็ยกเมืองแห่งนี้ให้ดิทิสเป็นกษัตริย์ปกครองต่อไป ส่วนหัวของเมดูซ่าก็ได้นำมาประดับไว้ในโล่ของเทพีอาธีนา หลังจากนั้นเพอร์ซุสก็ได้พาพระมารดาและเจ้าหญิงอันโดเมดากลับสู่เมืองอากอส เพื่อหวังจะกลับไปเยี่ยมเสด็จตาและคาดว่าเสด็จตาจะไม่กลัวในคำทำนายอีกต่อไปแล้ว ซึ่งเมื่อท้าวอาคริซิอัสได้ทราบข่าวเท่านั้น ก็ได้ทรงหลบหนีไปอาศัยอยู่ที่เมืองลาลิชาซึ่งเป็นเมืองของพระสหายเก่า เพอร์ซุสก็ได้ออกตามหาเสด็จตาจนเดินทางมาถึงเมืองลาลิซา ในขณะนั้นกำลังมีการจัดงานกีฬารื่นเริง เพอร์ซุสจึงได้ลงแข่งในกีฬาขว้างจานเหล็ก ด้วยซึ่งในขณะที่แข่งอยู่เพอร์ซุสขว้างจานเหล็กแรงเกินไปจนไปถูกชายชราคนหนึ่งเสียชีวิตแบบไม่ตั้งใจ เมื่อเจ้าหญิงดาเนียนมาถึงก็ทราบว่าชายชราคนนั้นคือชาวอคิซิคัสซึ่งตรงกับคำทำนายที่เคยว่าไว้ทุกประการว่าพระองค์จะต้องเสียชีวิตด้วยน้ำมือของหลาน ต่อมาเพอร์ซุสก็ได้ขึ้นครองเมืองอากอสแต่ก็รู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่นักเพราะคิดว่าตนคือผู้สังหารเสด็จตาและแย่งบัลลังก์มา พระองค์จึงตัดสินใจเดินทางออกไปสร้างเมืองใหม่ที่มีชื่อว่าไมซีนีและปกครองเมืองนี้ร่วมกับพระราชินีอันโดเมดาอย่างมีความสุขเสมอมา
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ